สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้ 7 พฤศจิกายน 2566 ตลาดหุ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและมีการบ้านตัวไหนมาฝากกันบ้างก็รับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับไปเริ่มที่เซตกันก่อนเลย เซตวันนี้ลบไป 8 จุดเกือบ 9 จุดนะครับมีแท่งแดงๆ1แท่งแต่ว่าเป็นแท่งที่สั้นกว่าเมื่อวานนะครับแล้วก็พยายามลงมาปิดแก็บที่ไปเปิดไว้เมื่อประมาณวันที่2อาทิตย์วันที่3นะครับวันนี้ได้แท่งแดงมาแต่ว่ายังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันกับ 10 วันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ยังมองว่ายังไม่ใช่แท่งเทียนโมเมนตัมในการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับเพราะฉะนั้นเซตยังคงมี Golden Cross และยังเป็นสัญญาณ อยู่ในเชิงบวกเพียงแต่ว่าตำแหน่งการยืนของมันยืนต่ำไปหน่อยนะในวันนี้นะครับในเซตตรงนี้ แท่งเทียนของวันนี้นะครับแล้วก็ volume ถือว่าเป็น volume ที่ปกติของเซตนั่นแหละก็คือไม่ได้เยอะผิดปกติหรือว่าไม่ได้น้อยผิดปกติแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นในแท่งนี้เราก็ยังมองว่ายังไม่เสียทรงเรามาดูแนวรับของเซตครับ 1,366 นะครับเป็นแนวรับเดิมนะครับก็มีแนวต้านอยู่ที่ 1,460 นอกจากนั้นยังมีอยู่ที่ 1,500 ครับเป็นแนวจิตวิทยานะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ 1,535 นะครับแล้วก็แนวไกลสุดอยู่ที่ 1,580 เราให้ไว้เช่นนี้นะครับเหมือนเดิมในทุกคลิปสำหรับเซตในตรงนี้ครับก็มาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้อาจจะสวยน้อยหน่อยหรือว่า บางตัวอาจจะท่านอาจจะชอบก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเดี๋ยวมาดูกันโดยส่วนใหญ่นะครับในหลายตัวในตลาดวันนี้ก็รูปร่างคล้ายเซตนี่แหละก็คือจะมี Golden Cross เกิดขึ้นแต่ว่า2แท่งหลังสุดเนี่ยจะแดงนะครับหรือจะแดงแค่เฉพาะแท่งหลังสุดเนี่ยก็มีแต่ว่ายังไม่เสียทรงนะครับเรามาดูกันเอาตัว หุ้นมาฝากในวันนี้นะครับ ผมได้จดโพยไว้ ก็มาดูตัวแรกกันเลยครับ TU ก็ติดตามกันมาต่อเนื่องต่อจากเมื่อวานครับวันนี้ TU ดูแท่งเทียนดูมีความยาวกว่าเมื่อวานในเรื่องของตัวเทียนเนื้อเทียนตรงนี้นะครับ แล้วก็วอลลุ่มปกติดีครับนอกจากนั้นเรามาดูแนวรับแนวต้านผมก็จะไม่ได้วิเคราะห์อะไรให้ลึกมากนะครับก็ท่านที่ดูรายการเป็นประจำอยู่แล้วจะเข้าใจก็จะมีแนวรับให้มีแนวต้านให้เส้นกรอบตรงนี้ให้นะครับแล้วก็มี เส้นโมเมนตัมครับ indicator ที่แสดงโมเมนตัมให้อย่างเช่น EMA ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกออกมาใน TU โดย แนวต้านตรงนี้เราใช้ตรงเส้น EMA 200 นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นเส้นที่เป็นแนวต้านที่ดี คือ 14.6 ครับในตรงนี้ตอนวันนี้มา 14.1 แล้วก็ยังพอมี upside อยู่นิดหน่อยครับไม่มากแต่ก็ถือว่าเขาเป็นสัญญาณเชิงบวกก็เลยเอามาเป็นการบ้านให้นะครับสัญญาณ buy signal เกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่3ราคาประมาณ 13.6 13.7 ครับตรงจุดนี้นะตอนนี้บางคนก็อาจจะรันขึ้นมาตรงนี้อยู่แล้วก็รอที่จะไปแตะแนวต้านแล้วก็อาจจะ take profit อะไรตรงนั้นนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าสัญญาณ ในส่วนของ EMA 5 วันกับ 10 วันของเขาใช้ได้นะครับก็ คือว่าไม่ค่อยมีสัญญาณหลอกนะครับคือ buy ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็จุด sell ถ้าเอาตามสัญญาณจริงๆคือ sell ตรงนี้นะครับ ก็ buy ทีตรงนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายๆครับถ้าไม่ยากนะครับสำหรับตัว TU นะครับเอามาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้มีเส้นแนวรับที่13 บาทนะก็ไม่ควรจะหลุด13 บาทนะครับผมขีดเส้นไว้ให้ละตรงนี้ครับ มาดูตัวถัดไปครับโคโคโค่ครับไทยโคโค่นัทครับผม ตัวโคโคโค่เราขยายกราฟให้ดูอีกหน่อยนึงละกันนะครับ ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งก็คือเส้น EMA ของตัวนี้นะครับมันบีบเข้าหากันจนใกล้จะเกิด Golden Cross และ volume ของวันนี้ก็ถือว่าดีปกตินะครับเมื่อเทียบกับเมื่อวานแล้วก็เทียบกับวันก่อนหน้านู้นก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับก็วันนี้21ล้านหุ้น แล้วก็เรามีแนวรับให้นะแนวรับหรือว่าเป็นเส้นจุดที่ต้องยอมนะยอม cut นะครับนั่นคือ 8.30 ครับแล้วก็เส้นแนวต้านใช้ swing high เดิมนะครับ 10.3 ครับประมาณนี้แล้วก็พรุ่งนี้ลุ้นต่อนะครับว่าจะเขียวได้แล้วก็ยืนอย่างนี้ได้หรือไม่นะครับยืนสูงหน่อยนะครับแล้วก็เขียวได้นะครับประมาณนี้นะครับจะสวยเลยเดี๋ยวรอดูกันหน้างานอีกทีครับส่วน volume ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ volume ดีนะผมว่าโอเคอยู่ครับเทรดกัน20กว่าล้านหุ้นก็ไม่เงียบเหงาแน่นอนตัวนี้นะครับกรอบประมาณนี้มาดูตัวถัดไปครับ มาลีครับ วันนี้ทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวก็จะไป ดูละครกันต่อนะก็ ผมลิขิตนะครับต่อกำลังสนุกเลยนะครับมาดูตัวมาลีครับวันนี้มาลีปิดดีครับถือว่าโอเคครับเอาการบ้านมาให้เพราะว่า volume สูงนะครับ volume สูงผิดปกติเลยหลายเท่าตัวเลย หลังจาก 2-3 วันก่อนหน้านั้นเทรดกันวันละ2ล้านหุ้นเอง2ล้าน3ล้านหุ้นเองครับประมาณนี้วันนี้23ล้านหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหุ้นตามน้ำนะครับอาจจะไม่ใช่ต้นทางเพราะว่าตัวต้นทางเขาคือแท่งนี้นะครับแท่งนี้แล้วก็เขาเบรกแนวต้าน 7.8 ไปได้แล้วด้วยแนวต้านถัดไปนะครับอาจจะไม่ไกลมากนะครับ ก็ 8.85 ครับผม ก็อีกสักแท่ง2แท่งก็น่าจะถึงแล้วแล้วรอดูว่าเขาจะทะลุไปได้หรือไม่สำหรับมาลี volume สูงผิดปกติเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้หุ้นหลายๆตัวเนี่ยอาจจะประกาศงบการเงินไตรมาส 3 ออกมาให้รับทราบแล้วแต่ว่าตรงนี้เราจะเป็นการบ้านเทคนิคล้วนๆครับท่านก็อย่าลืมไปส่องดูกันด้วยว่า ผลการดำเนินงานออกมาดีหรือไม่หรืออะไรยังไงก็ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ดีครับจะทำให้การลงทุนของท่านมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ จะทำให้ท่านได้ผลตอบแทนการลงทุนที่ดีขึ้น หรือว่ามีความผิดพลาดที่น้อยลงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กรอบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถทะลุ 8.85 ไปได้ แต่มีโอกาสที่จะไปแตะนะครับสำหรับตัวมารีเพราะว่าผมสังเกตเห็น volume ตรงนี้สูงผิดปกติ ก็เหมือนเป็นหุ้นเจ้าเข้านะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ run trend อยู่สำหรับตัวมารีครับ ถือว่าเทรนติดเทรนไปเรียบร้อยครับสำหรับตัวมารี มาดูตัวถัดไปครับ <coughs> Tasco ครับ Tasco กำลัง run trend อยู่แล้วก็เทรนก็ดูมีความแข็งแกร่งมากนะ เกิด overbought ของ RSI แต่ว่า overbought แบบนี้ เป็นลักษณะของการ run trend เรียกว่า super trend นะครับ เป็น strong trend นั่นเอง โดยสัญญาณ buy เขาเกิดขึ้นมาพักหนึ่งแล้ว ถ้าใครทำการบ้านเราก็จะเห็นแล้วตรงนี้เป็นจุด buy เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ผมให้ run อยู่ โดยเขามีแนวต้านอยู่ประมาณ 19 บาทด้วยนะ เท่าที่ผมเคยทำการบ้านแล้วขีดเส้นเดี๋ยวขีดให้ดูอีกทีก็ได้ครับ 19 บาทตรงนี้ครับเขาทะลุไปได้นะครับทะลุไปได้แล้วก็แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ราคา swing high ครับ 21 บาท ประมาณนี้เลยตรงนี้ถ้าใครถืออยู่ อาจจะต้องใจเย็นก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ take profit ออกไป เพราะว่า ส่วนหนึ่งละยังไม่ได้เจอแท่งเทียนโมเมนตัมนะครับ แท่งเทียนโมเมนตัมในที่นี้ก็คืออาจจะยาวหน่อยแล้วปิดต่ำหน่อยนะครับนั่นก็คือเป็นโมเมนตัมพร้อมกับ volume อย่างเงี้ยโอเคน่าออกแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณอย่างนั้นก็ต้องอาจจะต้องแข็งใจถือไปก่อนนะครับ จนกว่าจะเจอสัญญาณ sell ออกมา แม้ว่าในตัว RSI เนี่ยจะเกิด overbought ไปแล้วครับ คือเขตซื้อมากเกินไปแล้ว และฝ่ายซื้อเป็นฝ่ายคุมตลาดอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในเมื่อมันยังไม่สุดนะครับ มันมีโอกาสที่จะ เกิด overbought ต่อไปได้อีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับ 21 เป็นเป้าหมายถัดไปนะครับ แล้วก็สังเกตจุดจบให้ได้ดีสำหรับตัว t a t c o ครับ ตอนนี้ยังไม่เห็น <coughs> มาดูตัวถัดไปครับ Global ตัว Global ยังคง run trend อยู่นะครับแล้วก็อยู่ในเทรนของตนเอง วันนี้ได้แท่งเขียวมาแต่ยืนต่ำไปหน่อยนะ ต่ำกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ แนวรับ 14.6 จุดเปลี่ยนเทรนครับ จุดซื้อจะอยู่ที่ราคาประมาณ 2 แท่งตรงนี้คือ 15.6 ครับ ประมาณ 15 กว่า วันนี้มา 16.4 ถามว่าตามได้ไหมก็ถือว่าแข็งใจตามก็ยังพอไหวนะครับ แต่มัน upside ไม่เยอะมากนะครับต้องเข้าใจตรงนี้แนวต้านจะอยู่ที่ 14 17.5 นะครับ ก็มี upside ประมาณบาทนึงอ่ะนะ ถ้าใครพอใจก็ตามได้ ถ้าใครไม่พอใจก็ลองหาตัวใหม่ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 18.9 นะครับ ตรงนี้ ผมถือว่าหุ้นตัวนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกครับ สัญญาณ buy signal แล้วก็การเรียงตัวของเขาอาจจะมีแดงบ้างเขียวบ้างปนกัน แต่ในลักษณะการเรียงจะไปทางนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราเคยบอกไปแล้วว่าสัญญาณ EMA เส้น 5 วัน 10 วันเนี่ยเส้นง่ายๆเนี่ยมีสัญญาณบอกที่ดี โดยที่เขาไม่หลอกเราครับสัญญาณเขา ค่อนข้างซื่อตรงนะครับค่อนข้างซื่อตรงเนี่ยอันนี้แบบ buy นี้ sell นะครับตรงนี้ buy นะครับก็ลองดูว่าจุด sell จะไปถึงเส้น EMA 200 ได้หรือไม่ หรือจะไปถึงข้างบนนู้นเลย 18.9 นะครับ ลองดู แต่ว่าตรงนี้เป็น โมเมนตัมเชิงบวกนะครับ volume แม้ว่าจะลดลงเรื่อยๆ แต่ว่า ผมมองว่า volume ยังสูงอยู่นะครับ ยังค่อนข้างสูงอยู่ ก็มีโอกาสที่จะ ดันราคาไปได้ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาดูตัวถัดไปครับผม PRIME ครับ ตัวนี้ถ้าใครดู EP เมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมเมื่อวันอาทิตย์ครับที่เป็นหุ้นต่ำบาทนะครับจำ EP ไม่ได้ละ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วครับ วันนั้นเห็นแท่งนี้ครับอยู่ผมบอกว่าเอ๊ะก็น่าสนใจนะ เป็นหุ้นต่ำบาทที่น่าจะมีการดีดตัว แต่ว่าผมว่ามองว่ามันไม่ดีดไปไม่ไกลนะครับ ผมว่าไปแค่แนวต้านเดียวก็คือ 89 สตางค์ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะ ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ เพราะว่า ราหุ้นราคาเศษสตางค์แบบเนี้ย เวลาขึ้นช่องหนึ่งขึ้นเยอะครับ volume มาแล้ววันนี้ประมาณ 200 ล้านหุ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นเทรดกัน 31 ล้านหุ้นเองนะครับ อยู่ไม่กี่สิบล้านหุ้นวันนี้มา 200 ล้านหุ้นครับ volume เข้าเยอะผิดปกตินะครับ แต่ก็ยังคง มองว่าดีดตัวระยะสั้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมมองว่าตัวนี้หุ้นมันมีความผิดปกติ ที่ลงมาหลายฟอร์ใช่ไหมตรงนี้ 2-3 ฟอร์แล้วมั้งจนถึงตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้แค่เป็นการดีดตัวฟื้น แต่เป็นการฟื้นระยะสั้นแค่นั้นนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นถือยาวกันเป็นปีเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยคงไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จุดที่ควรต้องยอมก็คือ swing low ครับ51 สตางค์ครับตรงนี้ ถ้าหลุด 51 สตางค์ก็ไม่ต้องคุยกันละ หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้ต่ำใช้ตรง Golden Cross ตรงนี้ก็ได้ครับ 60 สตางค์ หลุด 60 โดดออกก็ถือว่าได้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็แนวรับแนวต้านประมาณนี้นะครับสำหรับตัว PRME ก็เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ บอกเลย แต่ก็มันก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของใครบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นการวางการลงทุนการอะไรเงี้ยก็ต้องวาง management ให้ดีว่า ควรลงทุนหนักลงทุนเบายังไงนะครับ ในหุ้นที่มีความเสี่ยงตรงนี้ แต่ก็สัญญาณดีนะครับ เลยเอามาให้รับชมเป็นการบ้านกันเพื่อจะ ตรงจริตกับใครบางท่านนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ TKN ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้แต่ว่ายังไม่ได้มองว่าทะลุเส้น EMA 200 ไปแล้วยืนได้อย่างมั่นคงนะครับ แต่เห็นว่ามีสัญญาณ buy signal เกิดขึ้นเมื่อวันนี้แหละเมื่อวานยังไม่ชัดนะครับ ไม่ cross แต่วันนี้ cross ของ EMA แล้วเรียบร้อย volume ปกติครับ volume ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยครับถือว่าอยู่ในปริมาณที่จะสามารถทำให้มันเรียงตัวขึ้นไปได้นะครับ แต่อาจจะเรียงตัว แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะถ้า volume หนักๆหน่อยนะครับที่แบบขึ้นปี๊ดเลย volume ต้องประมาณนี้ครับมันจะขึ้นแท่งยาวนิดนึงครับอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในกลุ่มเนี้ยแท่งมันจะยาวนะครับแต่ ถ้า volume แบบนี้แท่งจะสั้นหน่อยนะครับแท่งเทียน เราก็จะค่อยๆไป มาดูสัญญาณกันบ้าง EMA เทรดถือว่าเทรดดีใช้ได้นะรอบก่อน buy ตรงนี้ใช่ไหมครับ buy ตรงกระเด้ง cross ตรงนี้ครับ ตรงนี้ sell นะครับตรงนี้ sell ก็โอเคครับสัญญาณ EMA เทรดได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ sell ตรงนี้ครับตรงนี้ buy ก็ลองดูครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะตรงนี้ยังขาด volume สนับสนุนให้มันเยอะกว่านี้สักหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น volume ที่ปกติแล้วแต่เราไม่อยากให้มันปกติไง เราอยากให้มันดีหน่อยนะครับให้มันสูงกว่าหน่อยแนวต้าน 14.4 นะครับในตรงนี้เราเห็นมีแนวต้าน อยู่ตรง swing high ครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับถ้า จะไปถึง 14.4 ได้นะครับ ยาวหลายแท่งอ่ะในรอบก่อนกว่าจะขึ้นถึงก็หลายแท่งมากนะแต่ว่าจะค่อยๆเรียงไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าไม่เป็นไปตามแผนครับหลุดโลเดิมต้องออกนะครับหลุด10 บาทถ้วนเลยตรงนี้ยังไม่ได้ ยืนยันว่ามันจะทะลุไปด้านบนได้นะครับอย่างที่บอกถ้าจะทะลุไปได้หรือมั่นใจได้ก็คืออาจจะมีแท่งลอยหน่อยนะครับแท่งเขียวแล้วลอยไม่เกาะเส้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าสัญญาณมีความชัดเจนมากขึ้นนะในตัว TKN นะครับกรอบประมาณนี้ไปก่อนนะครับคร่าวๆเลย มาดูตัวถัดไปครับ Windows โอ้หุ้นใหม่นะครับเนี่ย ก็เคยพังมาตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมที่เข้าตลาดอ่ะผมเคยดูนั่งดูอยู่ในกระดาษนะเปิดมาก็แดงอ่ะนะครับ โดนด่ากันเต็มนะครับบ่นกันเต็มเลยนะครับวันตัว Windows วันที่เข้าตลาดวันแรก ก็เป็นธรรมดาของหุ้นใหม่หุ้น IPO อะไรพวกนี้นะอย่างที่บอกว่าวันแรกคุณจะเปิดเขียวก็จองเปิดสูงก็จองอ่ะหรือเปิดต่ำก็จองก็ตามแต่วันแรกมันจะเป็นแท่งแดงยาวๆแบบเนี้ยซะส่วนใหญ่แล้วหลังจากนั้นมันจะมีฐานของตัวเองแต่ตัวนี้เนื่องจากวันแรกทุบแรงนะฐานของตัวเองก็เลยมีเร็วนะครับฐานเห็นเลยว่าอยู่แถวๆนี้แหละแถวราคาเดี๋ยว swing low จะอยู่ที่บาท15ตังค์ประมาณเนี้ย นะครับก็ตรงนี้ก็ใช้เป็นฐานนะครับบาท15ตังค์ก็เป็นจุดคัดไปด้วย นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเขามีฐานเสร็จเนี่ยเขาก็จะสร้าง ขึ้นมาใหม่แล้วก็โดยเส้น EMA เขาจะไม่มีหรอกเขาจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเส้น EMA แท่งเทียนยังไม่มีไม่กี่แท่งนะเพราะฉะนั้นเส้น EMA เนี่ยจะคำนวณได้เฉพาะน้อยวันเท่านั้นนะครับตรงนี้แต่วันนี้เราเห็นแท่งวอลลุ่มไหมครับสูงครับ94ล้านหุ้นก่อนหน้านั้น27ล้านเองครับ94ล้านหุ้นละและปิดอยู่เหนือด้วยนะ ปิดอยู่เหนือเส้น EMA ได้ด้วยตรงนี้เป็นเส้น EMA 5วันเพราะฉะนั้น อันนี้น่าจะเป็นจังหวะ2ในการขึ้นรอบใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวรับแนวต้านให้นะครับ ดูแนวรับแนวต้านให้มีไม่กี่แท่งเองนะตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวกราฟมันหนีไปแล้วโอเคมีแนวต้านแรกก่อนเลยนะครับเอาแค่ตรงนี้ก่อนเราไม่ดูไกลมากครับ 1.47 เดี๋ยววันหน้าถ้ามันทะลุ 1.47 ได้เดี๋ยวค่อยไปหาแนวต้านถัดไปให้นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะใช้ swing high นั่นนะก็ลองดูครับตัวนี้ แท่งเทียนอาจมีไม่ได้มากนักใน time frame day นะแต่ถ้าท่านย่อย time frame ดูอาจจะเห็นชัดกว่านี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างเช่นใช้ time frame อย่างเงี้ยจะชัดขึ้นครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยแต่ถ้า time frame ชั่วโมงก็ลองดูนะครับเนี่ยขอกลับไป time frame day เหมือนเดิมอันนี้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้นะครับลุ้นว่าจะดีดจังหวะ2แต่ว่าหลุด 1.15 โดดออกอย่างเดียวสำหรับ Windows Volume มานะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ วันนี้ Volume มาเยอะครับมาดูตัวถัดไปครับ ERW ครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวลองไปดูเพิ่มเติมได้ในปัจจัยพื้นฐานนะครับเห็นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับลองเช็คดูก็มีผลต่อ หุ้น โรงแรมประมาณนี้นะครับก็ กราฟยังคงไม่มีความชันมากเท่าไหร่นักแต่เป็นสัญญาณเชิงบวก นะครับเป็นบวกแบนๆบวกแบนๆนะครับไม่ใช่ sideway ด้วยแต่เป็น uptrend แต่ uptrend แบบแบนๆนะครับ volume ถือว่าดีในช่วงหลังนะครับดีมาหลายแท่งแล้วแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้น มันต้องสูงหน่อยนะครับสูงประมาณในกลุ่มนี้จะดีเลยนะครับแล้วก็ในรอบก่อนนี้ run trend ได้ดีครับ run trend ไปได้ไกลเลยไปอยู่ที่ 5.85 แล้วพักฐานลงมาตรงเส้น EMA 200 ผมถือว่าติดเส้นพอดีนะครับถือว่าใกล้เคียงกับเส้นเลย มาพักอยู่ที่ 4.9 เพราะนั้นกำลังตั้งลำแล้วไปใหม่ครับที่ 5 บาทกว่าๆ 5.8 สำหรับตัว ERW แต่ว่าต้องเป็นคนที่ถือหุ้นแล้วทนหน่อยนะ ค่อยๆไปนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเฉียงแบบแบนๆไม่ได้ไปแบบแนวตั้งนะครับรอบก่อนยังไปแบบแนวตั้งบ้าง ก็กรอบประมาณนี้ครับเส้นล่างนะครับเส้น EMA 200 คือ4บาท90 สตางค์ นะครับก็ใช้เส้นนี้เป็นจุด stop loss ก็ได้ในกรณีที่หลุดลงมาครับแนวต้าน 5.85 นะครับ ERW มาดูตัวถัดไปครับ NEX ยังคงตั้งทรงได้นะครับแอบคล้ายเซตอยู่เหมือนกันแต่เซตแดงนะครับดีกว่าเซตด้วยนะเพราะเผลอนะการเรียงตรงเนี้ยเซตยังเรียงต่ำนะเรียงแท่งแดงยังต่ำกว่านี้อันนี้คือเขียวด้วยแล้วก็ยืน คู่กับแท่งแดงได้เลยครับถือว่าสัญญาณมีความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับมาดูฐานของตัวนี้ครับ 8.5 แล้วก็แนวต้านนะครับก็มีอยู่ที่ราคาประมาณ13 บาทเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ แนวต้านถัดไปมีไหมตรงนี้ก็ให้เป็นแนวต้านเล็กๆได้เหมือนกันครับตรงจุดนี้ครับ เคยพยายามจะไปรอบหนึ่งแล้วไปไม่รอดครับ11 บาทนะครับ11บาท90 ตังค์ก็มีแนวต้าน11บาท90แล้วก็13ไม่ควรจะหลุด 8.5 นะครับแล้วก็ให้แนวรับไว้อีกหนึ่งแนวนั่นก็คือ 9.5 นะครับหลุด 9.5 โดดทิ้งก็ได้โดดออกก็ได้แสดงว่าไม่ไปแล้วนะครับแสดงว่าเสียทรงแต่ถ้าไม่หลุดผมว่าก็ยังไม่เสียทรงครับจะเขียวจะแดงก็ช่างในวันนั้นๆนะ ก็แท่งสีอาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากเท่าอาการเรียงตัวนะครับแท่งแดงก็จริงแต่แดงยืนอย่างเงี้ยโอเคนะครับยืนแดงแล้วยืนสูงกว่าเดิมอย่างเงี้ยผมถือว่าทรงยังดีอยู่ นะครับ NEX กรอบประมาณนี้ครับผม เรามาดูตัวถัดไปนะครับก็ ถือว่าจี๊ดเหมือนกันครับตัวนี้ครับ KWM วันนี้จี๊ดเลยล่ะนะ buy signal เกิดขึ้นเมื่อวานแต่ว่า volume ไม่เยอะมากเราก็เลยไม่ได้เลยไม่เอามาทำเป็นการบ้านนะครับ volume 10 ล้านหุ้นแต่วันนี้ต้องยอมเขาครับ volume 37 ล้านหุ้นต้องยอมแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ผมมองว่าไม่ใช่แนวต้านนะเพราะ volume น้อยนะตรงนี้ไม่ใช่ ก็มองตรงนี้ครับตรงนี้น่าจะใช่นะครับ volume สูงเลยแล้วก็เป็น swing high เดิมแต่เป็น swing high ที่สูงกว่า EMA 200 เพราะฉะนั้นผมเลือกใช้ EMA 200 นะครับจะดีกว่าผมมองแบบ safe safe ก็คือมองต่ำๆไว้ก่อน10ขออภัยครับ 1.8 ครับแนวต้านนะครับ 1.8 เลยครับประมาณตรง EMA 200 นะครับ 1.80 เลยนะประมาณเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็มีทุบอยู่ทุกรอบนะถ้าเขาลากเนี่ยเขาจะทุบปลายนะครับ ทุบปลายก็แสดงว่าออกตอนเย็น2วันละ2วันละเดี๋ยววันที่3จะมาไหมถ้าวันที่3มานะครับมาอีก1วันเนี่ย เตรียมเลยตอนเย็นนะทุบนะตัวนี้ตอนเช้าจะลากไงก็ตามออกให้ทันนะวันตอนเย็นจะทุบหรือว่าถ้าพรุ่งนี้มาแล้วไปแตะที่ 1.80 ได้เดี๋ยวก็ทุบอยู่ดีนะครับมันจะไม่เขียวเต็มแท่งนะครับมันจะไม่เขียวเต็มแท่งอันนี้คือลักษณะของมัน แล้วก็จุด low swing low เดิมอยู่ลึกนะ1บาท1สตางค์นะจุด golden cross นะครับอยู่ที่1บาท25สตางค์ ในที่นี้อาจจะใช้1บาท25สตางค์เป็นจุด stop loss ก็ได้แต่ลึกหน่อยนะผมบอกเลย นะถ้าใครเก๋าๆหน่อยก็จะใช้อีก1แนวก็ได้ 1.42 ครับก้นของแท่งล่าสุดได้เลยถ้าหลุดก้นของแท่งล่าสุดมาผมว่ามันเทรดไม่ได้ นะครับก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันในตรงนี้นะแต่ผมว่ามองว่า มีโอกาสที่จะมาอีกแท่งนึงจะมาแบบเขียวแบบแดงก็ช่างนะมีโอกาสที่จะสูงกว่าเดิมแล้วแดงแล้วทุบลงก็ได้ เพราะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต่อจาก PRME แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้ามือเขาใจดีเขามานะครับ story เป็นไงไม่รู้นะลองไปหางบอะไรดูนะครับอย่างเงี้ยแต่เจ้ามือมาวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมาต่อหรือไม่ลองดูครับ KWM ครับกรอบประมาณนี้ มาดูตัวถัดไป ผมให้ไปในกลุ่ม Finance เลย3ตัวเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เห็นสัญญาณกราฟที่ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนแล้วก็เอาไป ใช้ในตัวอื่นได้นะครับ ติดล้อ ผมเลือก3ตัวนี้ติดล้อสวัสด์ MTC เนี่ย ดูติดล้อนะครับ2แท่งแดงตรงนี้สีชักไม่โอเคแล้วแต่เผอิญว่ายืนดี นะครับยืนสูงกว่าเดิม2แท่งเนี่ยสูงกว่าก่อนหน้านะครับแต่มีแต่ด้วยใกล้จะติดแนวต้านแล้วอ่ะนะผมไม่ได้บอกว่าทรงมันเสียนะแต่ว่าอัพไซด์มันน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ 22.6 ครับวันนี้ไปได้ราคามา 22.3 แล้วไม่รู้ว่าจะเป็นแท่งที่สูงที่สุดของรอบนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ถือต่อหรือว่า take profit เลือก take profit ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ ใครบางท่านอาจจะเข้าตั้งแต่แท่งนี้มาแท่งที่เกิด golden cross ซึ่งไม่ได้ผิดครับคนนี้เข้าราคา20 บาทกว่าๆแล้วมาขาย21เนี่ย ก็ถือว่าได้กำไรเลยนะครับวันนี้ไป22กว่าด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ buy หรือ sell ผมมองว่า มีโอกาสที่ จะจบรอบแล้วน่าจะ take profit ตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าทะลุไปได้ทะลุไปได้นี่ก็เงิบเลยนะทะลุไปได้ก็ดีไงถือว่าดีไปยอมเงิบนะแต่ตอนนี้ผมมองว่าแนวต้าน EMA 200 วันมันน่าจะแข็งอยู่นะครับแล้วก็ แท่งเทียนที่แดงวันนี้มีวอลลุ่มสูงกว่าปกติด้วยนะครับผมมองว่า อาจจะเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมได้เหมือนกันแต่เผอิญว่ายืนสูงสูงก็เลยพอร์ตของบางคนอาจจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่ว่าแท่งเทียนฟ้องว่าแดงเยอะนะนี่ก็ต้องเข้าใจนะครับสำหรับตัวติดล้อก็ มองว่า เล็ง take profit จะดีกว่ามาดูตัวถัดไปครับสวัสด์ก็ไปติดแล้วเรียบร้อยครับดูมีความสมบูรณ์ของกราฟมากกว่าติดล้อด้วยตัวติดล้อเนี่ยยังไม่ได้ไปใกล้เส้นตรงนี้เท่านี้นะแต่ตัวนี้ถือว่ามาติดแนวต้านแล้วเรียบร้อยแล้วก็ชัดเจนทั้งสองแท่งครับ โดยเฉพาะในแท่งหลังวันนี้ก็ยืนต่ำกว่าเดิมแล้วด้วย ถือว่า take profit จะดีกว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะทะลุไปได้ก็ตามนะแต่ว่าเราคงไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้นนะครับทะลุไปได้เดี๋ยวค่อยว่ากันยอมเงิบนะครับยอมเงิบดีกว่า ก็สำหรับตัวสวัสด์แนวต้านจะอยู่ที่47บาท25 ตังค์นะครับเส้นนี้เลยนะครับก็ถือว่า มาจบรอบมาสมบูรณ์ของตัวเองละในตรงนี้นะครับแล้วก็ ค่อยเขาสร้างฐานใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับตัวสวัสด์นะครับชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าแนวต้านของเขา ทำหน้าที่แนวต้านได้ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปได้ลำบากมาดูตัวถัดไปครับ MTC MTC ใน3ตัวติดล้อสวัสด์ MTC เนี่ยเรียงตัวกันมาเลย ตัวติดล้อเนี่ยยังไม่ได้ไปติดเส้น EMA 200ไหมส่วนสวัสด์ติดเส้น EMA 200เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแท่งแดงๆ2แท่งใช่ไหมเท่าที่เห็น ส่วน MTC ทะลุเส้น EMA 200ไปได้เรียบร้อยแล้วดังนั้นก็ แนวต้านของเขาเนี่ยผม มองว่า swing high อยู่ที่ 42.25 แต่แท่งเทียนในตรงนี้ผมมองว่าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับดูไม่ค่อยโอเคอะไร3แท่งเนี่ย มีโอกาสที่จะไปต่อได้ยากพอสมควรนะ เผลอๆไอ้ตรงปลายเนี่ยอาจจะเป็น high swing high ใหม่ด้วยคือ 40.75 นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเล็ง take profit จะดีกว่านะเล็ง take profit ดีกว่าที่จะลุ้นให้มันทะลุ 42.25 ไปได้นะครับมันอาจจะทะลุได้ก็ได้ไม่มีใครรู้ขนาดนั้นแต่ว่าตามทรงที่เห็นตรงนี้ตามหน้างาน มองว่า มันขาดแรงหนุนอยู่พอสมควรนะครับไอ้3ตัวเนี้ยนะครับติดล้อสวัสด์ MTC เนี่ยไม่ค่อยมีแรงหนุนเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่าใน3ตัวเนี่ยตำแหน่งแท่งเทียนเนี่ยยืนโอเคแดงแต่ยืนโอเคนะแต่ การไปผมว่าไปลำบากในรอบนี้นะครับรอบใหม่ค่อยว่ากันแล้วกันสำหรับ3ตัวนี้อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ ท่านที่ชมการบ้านของเราในตรงนี้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้เรามาทำการบ้านกันต่อสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราคนละไลค์แค่นั้นเองนะครับจะได้รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยดูมาจบเยอะไหมนะครับเพราะว่าท่านที่ดูไม่จบเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าต้องไลค์ตรงนี้นะครับก็แต่ถ้าดูจบกันก็ไลค์กันหน่อย ดูจบกันหลายท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ